การนอนมีผลกับความแก่ไหมครับ
การนอนเนี่ยถือว่าเป็น 4 เสาหลักเลยของการชะลอความชรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนการกินการออกกำลังกายการลดความเครียดหรือมลภาวะต่างๆ เพราะฉะนั้นการนอนเนี่ยมันมีผลยังไงในการที่จะทำให้เราอ่อนเยาว์และดูไม่แก่นะครับ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าการนอนเป็นการพักผ่อน และเป็นการที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอพูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับ แต่สิ่งที่เราค้นพบคือเราพบว่าการนอนมีส่วนสำคัญต่อสมองครับ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยเวลาที่เรานอนเนี่ยนะครับมันจะเกิดการทบทวนความรู้ความจำนะครับ อย่างที่หลาย ๆ คนฝันนี่แหละครับ มันเป็นขบวนการอย่างหนึ่งครับของการที่ทำให้เกิดความจำเกิดการเรียนรู้ ซึ่งคนที่นอนไม่ดีเราพบว่าความจำมักจะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ฝันเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีด้วย เพราะฉะนั้นการนอนก็มีส่วนในการที่ชะลอความเสื่อมของสมอง อันต่อมาครับการนอนเป็นส่วนที่สำคัญ เพราะว่าเป็นตัวเร่งเป็นตัวควบคุมนะครับการทำงานของฮอร์โมนที่ดีๆต่างๆของร่างกายนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรานอนผิดเวลาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าฮอร์โมนเราก็จะรวนครับ หลายคนที่เคยมีประสบการณ์คงจะเคยรู้นะครับว่านอน6โมงเช้าตื่นตี 2ดูซีรีส์อย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแฮงก์นะครับคุณนอน 8 ชั่วโมงแต่ไม่เท่ากับคนที่นอน4ทุ่มตื่น6โมงเช้าซึ่งเวลาที่นอนที่ดีที่สุดคือเป็นช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่ามันสัมพันธ์กับแสงแดดนะครับซึ่งแสงแดดเนี่ยนะครับกับการที่ไม่มีแสงแดดจะกระตุ้นฮอร์โมนนะครับแห่งความอ่อนเยาว์ตั้งแต่เมลาโทนิน growth hormone จนกระทั่งไปถึงฮอร์โมนเพศฮอร์โมนแห่งความเครียดให้ทำงานสมดุลในตลอดอีก 1 วัน ดังนั้นคนที่นอนไม่ดีก็ส่งผลทำให้ฮอร์โมนเหล่านี้แปรปรวน และก็ส่งผลให้เกิดความแก่ได้ครับ